เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้มิตซูบิชิครับ อิซูโฉมท้ายเบนซ์เครื่องเกียร์ดี บอดี้เดิมๆบางๆ สีสันอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นครับ บางจุดบางชิ้น ปี 2000 นะครับ เครื่อง 4G92 1600 ซีซี เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นนะครับ พร้อมใช้ได้เลย กระจกไฟฟ้าล้อแม็กสวยๆภาษี 68 นะครับ ภาษีไม่ขาด รถใช้งานได้ปกติดีเลยนะครับ ซื้อไปใช้ได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้เปิดมาที่ 32,000 บาทครับ พิกัดดูรถอยู่ ไปรษณีย์สูงเนินโคราชนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบาะผ้ากำมะหยี่เดิมๆไม่ขาด สภาพดีครับ ไม่ขาดไม่แฟบเบาะฟูๆ สะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน หน้าเดิมท้ายเดิม รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ ยางอะไหล่แม่แรงก็มีให้ครบๆนะครับ ภาษีมีนา 68 ครับ ภาษีไม่ขาดเล่มครบ ของเครื่องเดิมๆเช่นกันนะครับ สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ